สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับช่องเกษตรกรมือใหม่ วันนี้ก็อยากพาเพื่อนๆนะครับ มาอัปเดตการปลูกองุ่นของผม หลังจากที่ชุดแรกนะครับ ผมสั่งซื้อมาแล้วก็เจอรากเน่าไปนะครับ ตอนนั้นจะ ผมจะไปต่างจังหวัดแล้วก็ กระถางต้นไม้นะครับ ไม่ได้เอาเข้าไว้ในที่ร่ม ก็เจอฝนไปสอง สองถึงสามวันได้นะครับ แรกๆก็โอเคนะครับ ผ่านไปอีก สี่ห้า วัน ก็ยอดก็ยุบเหี่ยวลงไปเลย เพื่อนๆก็สามารถไปย้อนชมคลิปเก่าๆได้นะครับ ผมทำลงไว้อยู่ สำหรับชุดนี้ที่สั่งมาใหม่นะครับ จะเป็น ต้นพันธุ์ ตอป่านะครับ แล้วก็ติดตาพันธุ์ดี ซึ่งสั่งมาได้ประมาณ ยี่สิบ วันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แตกยอดใหม่แล้วก็รากเดินดีแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเอามาลงกระถาง ที่เป็นกระถางยางรถยนต์ที่ผมหมักดินเตรียมไว้ปลูกโดยเฉพาะนะครับ หมักดินทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็เริ่มจากการพรวนดินปลูกเลยนะครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ แล้วอีกอย่างก็จะทำให้ดินโปร่ง รากของเขาก็จะเดินดีขึ้นนะครับ เมื่อออกไปหาอาหาร หลังจากนั้นเราก็ขุดหลุมตรงกลางเล็กๆนะครับ วิธีการเอาองุ่นออกจากกระถางนะครับ เราก็คว่ำกระถางลง แล้วก็ใช้ นิ้วนะครับ ดันที่ใต้กระถาง เขาก็จะหลุดออกมา จากนั้นเราก็ นำไปวางไว้ตรงกลางหลุมของที่ที่เราจะปลูกนะครับ จัดมุมให้ดีนะครับ ว่าจะให้เขาโตไปในทิศทางไหนนะครับ จากนั้นก็กลบนะครับ เราไม่ควรให้ ดินที่ กลบลงไปนะครับ สูงเกินไปนะครับ ให้ประมาณให้เสมอกับดินเดิมที่อยู่ในกระถางก็พอนะครับ จากนั้นนะครับผมใช้ตะกร้าที่เจาะก้นนะครับ มาครอบไว้อีกที เพราะว่าที่ที่ผมปลูกเนี่ยนะครับ จะมีลมที่แรง แล้วก็ที่ตึกก็จะมีหมามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขามาคุ้ยเขี่ยต้นองุ่นของเราได้ ก็ใช้ไม้ปักยึดไว้ให้แน่นหนานะครับ เมื่อกระถางแน่นหนาดีแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ นำแกลบนะครับ มาเติมลงไป ของผมจะใช้เป็นแกลบเก่านะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็อาจจะใช้พวกฟางข้าวหรือว่าเศษหญ้าแห้งอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ มาคลุมไว้ เพื่อว่าให้หน้าดินนั้นมีความชุ่มชื้นนะครับ ไม่แห้งเกินไป แล้วก็ตอนที่เรารดน้ำก็จะทำให้ หน้าดินไม่แน่นไม่แข็งเร็วเกินไปนะครับ ก็ทำทุกต้นนะครับ เหมือนกันเลย ก็แกลบเก่ามาใส่ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยผมว่าจะไปหาซื้อไตโคเดอร์มานะครับ มาฉีดพ่นกันพวกโรคเชื้อราต่างๆไว้นะครับ ส่วนการใส่ปุ๋ยเราต้องรอให้เขารากเดินดีแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะครับ ต้องลองสังเกตที่ว่า ยอดของเขานะครับ เดินดีหรือยัง ถ้าเขายอดเขาเริ่มเดินก็ ใส่ปุ๋ยได้นะครับ แต่ครั้งแรกๆเราก็ควร ใส่นิดๆหน่อยๆนะครับ หยิบมือก็พอไม่ควรใส่เยอะ แล้วก็ให้ห่างจากโคนต้น สักเล็กน้อยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ